สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ก็ยอดผมใกล้ อุ้ย คนติดตามใกล้จะ ใกล้จะ สี่พัน แล้วเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้มาแจ้งนะครับ ข่าวนิดนึงนะ สำหรับใครที่อยากจะปล่อยพระนะครับ หลวงพ่อโสธร กรมตำรวจ แปดสิบ ปีกับผมนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ แต่ผมก็ยังรับเช่านะครับ รับซื้อนะครับ เหมือนเดิมนะ ต้องบอกก่อนว่าเหมือนเดิมเลยนะครับ นะ ถ้าราคาโอเคตกลงกันได้ก็รับเช่าถึงที่แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รับเช่าเหมือนเดิมนะฮะ ใครที่มีพระนะครับ แล้วอยากจะปล่อยนะครับ ก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะครับ โดยใช้เบอร์นะฮะ หรือจะกดลิงก์ก็ได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ รับเช่าถึงที่ นะครับ นะ รับเช่าเหมือนเดิมนะ ต้องบอกก่อนว่านะครับ แล้วก็วันนี้มาแจ้งนิดนึงนะ สำหรับหนังสือนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ เล่มจริง นี่หนังสือหลวงพ่อโสธรนะครับ มาจัดโปรนะครับ ให้ในคลิปนี้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับที่สนใจปกติผมขายเล่มละ สี่ร้อยสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับ นะ ในคลิปนี้นะ ผมขายให้เลยเล่มละ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีนะ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ หรือใครนะฮะ อยากซื้อถูกกว่านั้นนะครับ คุณซื้อสองเล่ม นะครับ สองเล่มขึ้นไป นะครับ ผมให้ราคาพิเศษเลยเล่มละ สามร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรี นะครับ รับสองเล่ม เหลือเล่มละ สามร้อย บาท จัดส่งฟรีนะครับ นี่นะครับ นะฮะ นี่นะครับ นะครับ ใครสนใจนะ ผมบอกนิดนึงนะครับ หนังสือหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ ด้านในก็แน่นอนมีเฉพาะหลวงพ่อโสธรรุ่นกรมตำรวจ แปดสิบ ปี นะครับ แล้วก็ด้านในนะฮะ จัดพิมพ์สีอย่างดี หนึ่งร้อยแปด หน้านะครับ รวมปกหน้าปกหลัง จัดพิมพ์สีอย่างดี นะครับ รูปพระนะครับ คุณสามารถเอากล้องมือถือนะครับ โดยการส่องเข้าไปดูนะครับ คุณจะเห็นเป็นลักษณะแบบ มีความแบบเป็นสามมิติเลยนะครับ ลองดูนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสามมิติขนาดแบบลอยมาหน้าอะไร มันจะเห็นความลึกขององค์พระอยู่นะครับ เพราะว่าพิมพ์อย่างดี นะครับ แล้วก็ด้านในนะ มีประวัติการจัดสร้างนะครับ การ อืม เอ่อ แต่ละพิมพ์นะ ว่ามีพิมพ์อะไรบ้าง มีกี่แบบนะครับ จำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่บ้างนะครับ แต่ละพิมพ์เนี่ยนะครับ รันนัมเบอร์เท่าไหร่นะครับ บูชาเท่าไหร่ มีราคาเล่นหาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็การดูหน้าเล็ก หน้ากลาง หน้าใหญ่เบื้องต้น นะครับ แล้วก็แน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมีการบอกตำหนินะครับ สำหรับการดูเก๊แท้นะครับ ในในเล่มนี้นะครับ อัดแน่นแน่นอนนะครับ นี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ด้านขวาของท่านคือเป็นภาพนะครับ นี่ นะครับ ภาพ พี ดี เอฟ นะครับอันนี้คือเล่มจริงนะฮะนี่เล่มจริงเป็นลักษณะแบบนี้ด้านในเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ คลิปนี้ให้ราคาพิเศษนะครับปกติขายเล่มละสี่ร้อยสิบบาทนะครับ ถ้าคุณจัดซื้อนะฮะตอนนี้นะครับเหลือเล่มละสามร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าคุณนะครับรับสองเล่มรับไปเลยเล่มละสามร้อยบาท จัดส่งฟรีนะครับ นี่เล่มเดียวสามร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้ารับสองเล่มรับไปเลยเล่มละสามร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีนะฮะไม่ต้องกลัว นี่ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพเบื้องต้นนะฮะ นะครับ นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ จัดพิมพ์สีอย่างดีนะต้องบอกกันว่าสีอย่างดีเลยนะครับคมมากนะครับ นะเพราะว่าพระผมบางองค์เนี่ยนะครับให้แบบมืออาชีพถ่ายพระเลยนะครับค่อนข้างคม ใช้กล้องแบบความละเอียดสูงเลยนะฮะดังนั้นก็จะเห็นรายละเอียดค่อนข้างเยอะชัดเจนนะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะครับการแยกนะครับพิมพ์นิยมพิมพ์ธรรมดา นะครับ นี่พระบูชานะครับลักษณะแบบนี้ นะครับผมบอกก่อนนะฮะว่านะครับ ช่องผมนะครับร้านผม ยังรับซื้อพระหลวงพ่อโสธรนะครับโดยเฉพาะรุ่นกรมตำรวจ ปกตินะครับรับเหมือนเดิมนะฮะ รับเหมือนเดิมนะครับราคาโดนใจรับถึงที่นะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ นะฮะ เราป้องกันอย่างดีดูแลอย่างดีนะครับนี่นะฮะ ส่วนใครสนใจหนังสือก็สั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ด้านล่าง นะครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือยังรับเช่าพระเหมือนเดิมนะครับ หนังสือก็ยังจำหน่ายเหมือนเดิมใครที่อยากจะหาหนังสือไปอ่านนะครับช่วงโควิดแบบนี้นะ ทักมาได้เลยนะครับติดต่อทางทางไลน์นะฮะ นะครับ นะฮะโปรโมชั่นนะเหลือเล่มละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะส่วนใครนะรับสองเล่มรับไปเลยเล่มละสามร้อยนะฮะจัดส่งฟรีเหมือนกันนะครับ นะฮะ นี่รับทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับนี่เห็นไหมฮะขนาดในภาพที่เป็นแบบยังไม่ได้พิมพ์มาอย่างชัดขนาดนี้นะฮะรับรองได้เล่มจริงไปคุณต้องชอบแน่นอนนะครับ นะฮะโอเคนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากได้หนังสือนะครับ ทัก นะครับโดย พิมพ์นะครับเบอร์ผมค้นหาแบบเบอร์นะฮะในใน ไลน์นะครับหรือจะกดลิงก์นะฮะถ้าโทรศัพท์คุณมี ไลน์นะครับอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะกดลิงก์นี้มันก็จะเข้าอัตโนมัตินะครับก็สามารถทักมาได้เลยว่ารับกี่เล่มนะครับเล่มเดียวสามร้อยห้าสิบนะครับรับสองเล่มเหลือเล่มละสามร้อยนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นะแล้วก็พระเครื่องนะหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจยังรับเหมือนเดิมนะครับต้องบอกอย่างนี้ยังรับเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจหนังสือทักมาเลยนะฮะ มีจำนวนจำกัดนะครับ ไปแล้วครับ